การซ่อมบำรุงทางรถไฟสายใต้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุรถไฟขบวนท้องถิ่นสุไหงโกลกนครศรีธรรมราชตกรางเมื่อ 4 วันก่อนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะคาดว่าจะสามารถเปิดเดินรถได้ตามปกติในวันพรุ่งนี้ ความคืบหน้าการซ่อมแซมรางรถไฟสายใต้หลังเกิดอุบัติเหตุรถไฟขบวนท้องถิ่น 452 สุไหงโกลกนครศรีธรรมราชตกรางระหว่างสถานีรถไฟท่าแมงลักกับสถานีรถไฟจะนะในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจนทำให้รางรถไฟได้รับความเสียหายซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมทางรถไฟอย่างต่อเนื่องโดยได้ทำการเปลี่ยนไม้หมอนที่เสียหายเกือบ 200 ท่อนพร้อมเปลี่ยนตะปูยึดไม้หมอนเสริมความแข็งแรงและปรับถมหินซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้จากนั้นจะทำการตรวจสอบความพร้อมของเส้นทางทั้งหมดก่อนเปิดให้บริการเส้นทางรถไฟสู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามปกติขณะที่ตำรวจตระเวนชายแดนและอาสารักษาดินแดนได้สนธิกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยระหว่างการซ่อมทางรถไฟตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งสำรวจเส้นทางตลอดแนว 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกส่วนที่สถานีรถไฟยะลาได้ทยอยปล่อยขบวนรถไฟจำนวน 3 ขบวนคือขบวนรถเร็วที่ 172 สุไหงโกลกกรุงเทพขบวนรถด่วนที่ 38 สุไหงโกลกกรุงเทพและขบวนรถเร็วที่ 170 ยะลากรุงเทพโดยเป็นขบวนรถเปล่าวิ่งไปรอที่สถานีรถไฟหาดใหญ่เพื่อเปิดให้บริการเดินรถไฟซึ่งคาดว่ารถไฟสายใต้เกือบทุกขบวนจะเปิดให้บริการประชาชนได้ในวันพรุ่งนี้